รักลูกแล้วก็ไม่อยากเสียลูกไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเก็บร่างไว้ แต่พอมีลูกกรอกเข้ามาด้วยเนี่ยมันอาจจะมีเสียงคนเล่นบ้าง เสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นกันอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งเขามีพระรูปหนึ่งมาแล้วก็บอกว่าน้องเอาไปแล้วนะ
อืม
ให้ผมมาช่วยดูหน่อยว่าเป็นยังไง แล้วให้ช่วยแบบถ้าเป็นไปได้ ถ้าปลดปล่อยได้ก็ปลดปล่อยน้องเข้าไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลุกเสกค่ะ วันนี้ของอาถรรพ์ที่เราจะมาเจาะลึกกับคุณตาของอาถรรพ์เรียกได้ว่าเป็นของชิ้นหนึ่งที่หลายๆคนมีอยู่ที่บ้าน แล้วก็เรียกได้ว่ามีเกือบทุกบ้านด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมักจะชอบเลี้ยงสิ่งนี้
อ่าของอาถรรพ์ชิ้นนั้นคืออะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยในยุคปัจจุบันเขาถูกเรียกว่ากุมารทองครับ
กุมารทอง
แต่ในอดีตเนี่ย เขาจะเรียกว่าลูกกอก
ถ้าให้ถามว่าลูกกรอก ลูกแก้ว กุมารทองเหมือนกันไหมคะ
จริงๆแล้วก็เหมือนกันครับ มันแค่ต่างกันแต่ละยุคสมัยเฉยๆครับ
อืม
อ่าเรามักจะเข้าใจสับสนกัน อย่างที่เคยเราเคยพูดถึงกุมารทองเนี่ย เรามักจะเห็นหน้าตาของกุมารทองเป็นรูปเด็ก
ค่ะ
ตัวเป็นสีทองยืนเท้าเอว
อ่า
อ่าบางทีก็เจอมีจุกบ้างไม่มีจุกบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเขาแยกกันโดยสิ้นเชิงเลย เอางี้ดีกว่าผมแยกออกเป็นสองอย่างดีกว่า ในสมัยก่อนจะแบ่งเป็นแบบนี้ก็คือเรียกว่าลูกกอก
แบบที่อยู่บนพาน
ใช่ครับ อีกอันนึงคือ
ค่ะ
ตุ๊กตาทอง
ค่ะ
ก็อย่างอย่างเป็นแบบนั้นนะครับ ตุ๊กตาทอง อ่าแต่เดิมเนี่ยไม่ได้ปั้นเป็นแบบรูปเด็กนี้
อืม
แต่เดิมปั้นเป็นแบบลักษณะตัวเล็กๆ ลักษณะแบบนี้ครับ
ค่ะ
ที่เป็นตัวเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนรูปผู้ชายที่ผมแสกตรงกลาง อ่าแล้วก็เหมือนกวักมือหรือว่าแบมืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้เรียกว่าตุ๊กตาทอง ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าตุ๊กตาทองเนี่ยผู้ใดก็ตาม ที่บูชาตุ๊กตาทอง จะเลื่อนยศศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นทาสก็จะกลายเป็นท้าวพญาได้
อืม
หรือถ้าเขาเรียกว่าอับจน แต่ถ้าบูชาตุ๊กตาทองเนี่ยก็จะมั่งมีขึ้นมาได้ นั้นก็เลยเป็นของที่เกี่ยวกับโชคลาภยศถาบรรดาศักดิ์การเลื่อนตำแหน่งตำแหน่งอะไรเงี้ยครับ และยังมีบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรถึงวิชาการสร้างตุ๊กตาทองด้วย
อืม
ซึ่งจะต่างจากลูกกอก
ค่ะ
ซึ่งเรา มักจะรู้จักลูกกอกหรือกุมารทองเนี่ย ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะอ่าซึ่งขุนแผนเนี่ยก็จะมีกุมารทอง
อ่า
ซึ่งได้จากการผ่าท้องนางบัวขี้แล้วเอามาทำอ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกุมารทองที่เรียกในขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็คือลูกกอกในสมัยก่อนนั่นเอง
ค่ะ อืม
คำว่าลูกกอกก็คืออะไร ลูกกอกจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งสิ่งที่เป็นมนุษย์
ค่ะ
และสัตว์ อ่าอย่างที่เราเห็นอ่าบนนี้ก็จะเป็นลูกกอกที่มีลักษณะของเป็นเด็กนะครับที่ อ่าเรียกว่าอาจจะตายก่อนกำหนด หรือว่ามีการ แม่เสียชีวิต แล้วตัวเองก็ตายอยู่ในท้องแม่
อืม
แล้วก็มีการขอจากแม่เนี่ยแล้วก็ผ่าออกมา เพื่อที่จะเอามาทำนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำเนี่ยเราถือว่า ในปัจจุบันเนี้ยมันผิดกฎหมายแล้ว ไม่สามารถทำมันขึ้นมาได้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องเอาตัวลูกกอกเนี่ยมาย่างไฟให้แห้ง
อ่า
อ่าแล้วก็มีการปิดทองปลุกเสกเนี้ย ซึ่งการปิดทองเนี่ยทำให้ตัวของ ลูกกอกเนี่ยมีสีทองทั้งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปสับสนกับ ตุ๊กตาทอง
อืม
ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นกุมารทองมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
ถ้าอย่างนี้เราแบ่งแยกแบบนี้ได้ไหมคะว่าลูกกรอกคือ เด็กหรือกุมารที่เป็นชิ้นส่วนของมนุษย์จริง
อ่าใช่ครับ อย่างนั้นก็ได้
ๆ ส่วนกุมารทองแบบนี้ก็คือเป็นดินที่อาจจะเป็นดินเจ็ดป่าช้าหรือว่าดินที่เป็นดินอาถรรพ์เอามาปั้นแล้วก็ เรียกสู่เรียกนาม
ไม่ใช่แค่เรียกสิทธิ์เรียกนามนะครับ แต่ว่าในตำราเนี่ยบอกว่า เรียกให้ผีมีชื่อเข้ามาอยู่ในนี้
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าตุ๊กตาทองเนี่ยไม่ว่าจะไปตั้งอยู่ที่ใดหรือว่าบ้านเรือนใดก็ตาม อยู่ในจังหวัดหรือพื้นที่ใดก็ตามเนี่ย ถ้าในพื้นที่นั้นๆมีผีมีชื่อประจำถิ่นนั้นๆอยู่เนี่ย
อืม
สามารถเรียกมาอยู่ที่ตุ๊กตาทองได้ เพื่อให้โชคให้ลาภกับผู้ที่บูชา
ตุ๊กตาทองก็จะเป็นผีใดๆก็แล้วแต่ แต่ลูกกรอกก็จะเป็นเจ้าของร่าง
ใช่ครับ ลูกกอกก็จะเป็นเจ้าของร่างแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ
อ่า
ลูกกอกไม่ได้มีเฉพาะ คน
ค่ะ
ลูกกอกแมวก็มี
อ่า
ลูกกอกวัวก็มี
เหมือนที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับ
ตามหากัน
ใช่ครับ ก็จะให้ผลทางโชคลาภเหมือนกัน แล้วก็ช่วยเฝ้าบ้านช่วยดูแลบ้านเหมือนกัน
อันนี้พูดถึงพื้นฐานของแยกแยกประเภทแยกชนิดของลูกกรอกกับลูกกับกุมาร
อ่ะกับตุ๊กตาทองดีกว่า ผมเรียกงั้นดีกว่า
เรียกตุ๊กตาทองแต่จริงๆแล้วคือการขอโชคขอลาภหรือขอสิ่งที่ต้องการเหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่ครับ ลักษณะก็เป็นเรื่องของโชคลาภเช่นเดียวกัน
เมื่อกี้เราพูดถึงพิธีการ จัดสร้าง
อ่าครับผมคร่าวๆเนาะ
ถ้าเป็นลูกกรอกก็จะต้องเป็น เด็กที่เสียชีวิตตั้งแต่ในท้อง
ใช่ แล้วก็ต้องขอกับแม่ด้วยอ่าไม่ว่าแม่จะเสียชีวิตแล้วหรือยังไม่เสียชีวิตก็ตาม
อืม
ก็ต้องขอและให้แม่เขายินยอม ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเอออเองแบบว่า ขอลูกนะ ได้สิอะไรเงี้ย เหมือนกับพูดกับตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
ครับ เป็นเคล็ด
อ่า
เพื่อจะขอลูกเข้ามา ถึงจะสามารถผ่าเอาตัวเด็กออกมาได้
ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ
ขอเป็นคร่าวๆแล้วกันนะอ่ะเพื่อเพื่อไม่ให้เอาไปทำเป็น
คร่าวๆคร่าวๆอ่าใช่ใช่
อ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยพอเขาเรียกว่าเป็นการขอก่อนอย่างที่บอกนะครับ ขอเสร็จแล้วก็จะมีการผ่าเพื่อจะออกมา แล้วก็จะย่างให้แห้ง โดยลักษณะของการย่างไฟเนี่ยก้อนเส้าที่นำมา ย่างหรือว่า ตัว ดาดเพดานในพิธีก็ดี ก็จะมีวิธีการลงอักขระเลขยันต์เนี่ยตามตำรา
อืม
ซึ่งแต่ละตำราก็จะคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกัน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อแห้งแล้วเนี่ยเขาจะนำมาปิดทอง แล้วก็ลงอักขระที่ตัว เสร็จแล้วก็เรียกเขาเรียกว่าตัวของลูกกอกเนี่ยเข้ามาสถิตอยู่ที่ตัวเขา
เรียกจิตของน้องเขา
ใช่ครับ เป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วก็สามารถที่จะนำไปบูชาได้เลย โดยห้ามบูชา อ่าเขาเรียกว่าระดับเดียวกันกับพระพุทธรูปหรือเทพใดๆก็แล้วแต่คือต้องอยู่ถัดลงมา
ถ้าอย่างนี้ความอาถรรพ์หรือความซนความเฮี้ยนของน้องก็อยู่ที่จิตของน้องเขาดั้งเดิม
อ่าส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคืออยู่ที่ครูบาอาจารย์ที่ทำพิธีครับ
แล้วมาที่
ตุ๊กตาทอง
ค่ะ
ตุ๊กตาทองเนี่ยจะแตกต่างกันที่บอกก็คืออ่าครูบาอาจารย์ท่านรังสรรค์ให้ นำดินอาถรรพ์เช่นดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดเมือง เอามาผสมกัน บางที่เนี่ยก็มีการผสมเถ้า ของเด็ก
อืม
ที่เสียชีวิตแล้วมีการฌาปนกิจแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าพวกเถ้ากองฟอนเนี่ยเข้าไปเป็นการอาศัยอาถรรพ์ของพวก ชิ้นส่วนของของมนุษย์หรือว่าเศษซากของมนุษย์ตรงนี้เข้าไปเพื่อให้มีจิตวิญญาณ
ค่ะ
เหมือนให้ครบธาตุดินน้ำลมไฟครับเสร็จแล้วก็จะมีการตั้งธาตุ เรียกสูตรเรียกนามปลุกหลังจากปลุกแล้วก็มีการเขาเรียกว่าขับก็คือเวลาจะใช้งานหรือเงี้ยจะมีการขับไปเงี้ย
อืม
โดยครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเนาะในในปัจจุบันที่เรามักจะรู้จักกันและได้ยินชื่อท่านบ่อยๆคือหลวงพ่อเต๋คงทองแห่งวัดสามงามแล้วก็ถัดลงมาก็คือลูกศิษย์ท่านคือหลวงพ่อแย้มวัดสามงามเนาะ
ค่ะ อ่า
คือเขาจะถือเคล็ดว่าเวลาปลุกเสกกุมารทองเวลาจะให้ใครไปเนี่ยครับเขาจะให้ผู้ที่จะเลี้ยงหรือว่าบูชาเนี่ยไปรับด้วยตัวเอง
อืม
และการปลุกเสกก็คือจะจับกุมารทองนอนไว้ก่อนตอนที่จะให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำลักษณะที่ ถ้าหนังในสมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าหรือว่าเขาเล่ากันมาว่า หลวงพ่อท่านสามารถเสกให้กุมารทองลุกขึ้นมาตั้งเองได้และถึงจะให้ผู้บูชาไป
เหรอ เออ
อ่าแต่ว่าบางทีด้วยการทำแบบเนี้ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าการ อ่า ทำในสิ่งที่ พระสงฆ์ไม่ควรทำอะไรเงี้ยในปัจจุบันเขาเลยใช้วิธีการเหมือนกับว่าเขาหลวงพ่อท่านจะแต้มแต้มน้ำมันที่ตัวตุ๊กตาทองแล้วก็ให้ตุ๊กตาทองลุกค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างนี้แล้วถึงจะให้กับมอบให้กับผู้ที่รับไปบูชาเพราะนั้นหลักๆเลยเนี่ย
อื ม
เคสของมันก็คือผู้ที่จะบูชาต้องไปเอาด้วยตัวเองครับ
อันนี้อิทธิฤทธิ์ความเฮี้ยนจะเหมือนกับลูกกรอกไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต่างกันครับ แต่อย่างที่บอกว่า
อืม
ตุ๊กตาทองเนี่ยเรามักจะเรียกถึงจะมีการตั้งชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเมื่อนำไปบูชาแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็น วิถีดั้งเดิมถ้าวิถีดั้งเดิมเนี่ยคือการไปเรียกผีมีชื่อของตรงนั้นมาสถิตแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคือมีการตั้งชื่อแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าในตัวของเขาเองเนี่ยมีความเฮี้ยนในตัวเองอยู่แล้วถ้าถามเรื่องความเฮี้ยนเนี่ย
อืมอืม
ผมมองว่าอย่างนี้ครับถ้าคนที่ชอบในลักษณะบางคนชอบที่จะแบบเห็นนู่นเห็นนี่หรือว่าเห็นการขยับเองได้อะไรพวกนี้เขาจะมักบูชาสิ่งที่เป็นลูกกอกเลยเพราะว่าเขาจะเชื่อว่าสิ่งที่มันเป็นอาถรรพ์จาก
ของจริง
ของจริงมีชีวิตจริงๆเนี่ยมันจะเฮี้ยนกว่า
อ่า ค่ะ
แต่กุมารทองเองจริงแล้วเฮี้ยนไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าสามารถปิดไฟเองได้เออ
อืม อืม
เล่นบอลเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้ตามคลิปเปิดประตูได้ปิดประตูได้เงี้ยนี่คือสิ่งที่ตุ๊กตาทองทำได้
อ่า
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ผมบอกว่าวัตถุมงคลใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นลูกกอกเองที่ทำจากของจริง หรือจะเป็นตุ๊กตาทองเองเนี่ย มันต้องอาศัยจิตของผู้ใช้
อืม
ถ้าจิตของผู้ใช้มีความมุ่งมั่น เท่ากับว่ามีกำลัง มันก็เหมือนเรามี ของชิ้นหนึ่งแล้วเราเป็นแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเราเข้มแข็งแข็งแรงเนี่ย มันก็จะทำงานได้อย่างเต็มกำลังของมัน
พลังของน้องก็จะแรง
ใช่ แต่ถ้า
อ่า
คนใช้เองไม่มั่นใจไม่เชื่อสงสัย อาจจะไม่เห็นอะไรเลยก็ได้
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามถึงความเฮี้ยน ผมว่าพอๆกัน
ค่ะ แล้วอย่างนี้มันเป็นการก็เหมือนเราเป็นการควบคุมดวงจิตของน้องเขาให้ไม่ไปผุดไปเกิดไหมคะ
จริงๆแล้วลูกกอกเนี่ย ถ้าเอาตามหลักผมก็มองว่าเป็นลักษณะนั้นครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาถือคติกันที่ว่าเหมือนเขาอะเสียชีวิตไป
อืม
อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เขาเสียชีวิต
อ่า ค่ะ
ก็เลยเหมือนพามาเพื่อที่จะที่บอกครับ เอามาทำบุญ เอามาช่วยเหลือเกื้อกูลใช่
เสริมบุญให้เขา
เมื่อเขารู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลแล้ว หรือว่าอนุโมทนาบุญกับสิ่งที่เราทำเนี่ย เขาก็จะได้รับบุญมากขึ้น แล้วเขาก็อาจจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ในในเวลาที่
อืม
เขาถูกกำหนดมา อ่า
อันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์ด้วยว่ามีการควบคุมไหมว่าถ้าถึงเวลาแล้วจะให้น้องไปหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การทำลูกกอกเองเนี่ย ลูกกอกส่วนใหญ่มักมาจากคนที่เป็นญาติกันหรือว่าคนที่บ้านอยู่แล้วฮะ
อืม
ในสมัยก่อนนะ ไม่ได้เป็นการเอาของของคนอื่นมาทำอยู่แล้ว เป็นในลักษณะนั้น
มันมีข่าวไงคุณตะที่แบบที่ผ่านมาที่มีหมอผีไปขโมย
อ่ะฮะ
เออที่เป็นข่าวว่ามีหมอผีไปขโมยพวกศพที่สุสานไร้ญาติมา
อืม
แล้วพวกแบบนั้นล่ะคะ
ถามว่าใช้ได้ไหม จริงๆแล้วในทางของไสยศาสตร์เนี่ย มันก็คือใช้ได้แหละครับ มันก็เหมือนเป็นการสะกดวิญญาณเขาไว้ตรงนั้น แต่ถามว่าจะใช้ได้เหมือนกับ ลูกกอกที่ทำจากการขออนุญาตไหม ผมว่ามันต่างกัน
อืม
อันนี้เป็นความรู้สึกความคิดของผมเองนะครับ ผมว่าการบังคับเหมือนกับเราบังคับใครให้มาทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มันต่างจากการ ขอเขาให้เขามาช่วย
ให้เขาสมัครใจ
ใช่ อย่างนั้นมันต่างกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามว่า ข้อเสียของมันอาจจะมีถามมีคนถามว่าแล้วบูชาไปจะมีข้อเสียไหม ถ้าอย่างแบบเนี้ยที่ผมพูดให้ฟังในครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็นลูกกอกที่ขออนุญาตมาทำอย่างถูกต้องเนี้ย พวกนี้ไม่มีข้อเสีย แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยมีการขโมยมาขโมยศพมาเจตนามันไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่ามันมีผลเสียไหม ผมว่าผู้ที่บูชาเองอ่ะก็อาจจะเจอผลเสียเหมือนกัน เพราะว่าเจตนาแต่แรกก็ไม่ดีอยู่แล้ว
อืม แล้วเราแบ่งแยกสายขาวกับสายดำยังไงคะ
คำว่าสายขาวกับสายดำเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่เจตนามากกว่า จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนวิชาวิชาหนึ่ง เราไม่เรียกมันเป็นสายขาวหรือสายดำนะ มันเป็นเหมือนวิชาวิชาหนึ่งที่เป็นการสร้าง ดวงจิตขึ้นมา หรือว่าสร้างวัตถุขึ้นมา แล้ววัตถุชิ้นนั้นเนี่ยสามารถดลบันดาลให้เราได้ในโชคลาภหรือได้ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยครับ
อืม
แต่ เจตนา สมมุติว่าผู้ที่ทำเนี่ยเป็นคนที่เจตนาไม่ดี อย่างเช่น ต้องการเพื่อที่จะเอาทรัพย์สม เอาทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมา
อืม
หรือว่าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ควร เอาไปใช้แบบรังแกผู้อื่น หรือว่าทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายอย่างเงี้ย เราอาจจะเรียกสิ่งนั้นว่ามันเป็นวิชาทางไสยศาสตร์ไสยดำ
อืม
แต่ถ้าทำขึ้นมาแล้วเนี่ย ต่างกันเลย เราพยายามทำบุญ เอาเขามาทำบุญทำสิ่งดีๆ แล้วก็ขอ ไม่ใช่การบังคับนะ ขอให้เขาช่วยหน่อย ช่วยแบบนี้หน่อย แล้วเขาทำให้ตามเนี้ย อาจจะไม่ถูกมองว่าเป็นทางไสยดำ อันนี้เป็นอาจจะเป็นการช่วยเหลือกัน
อื
มากกว่า
ม อย่างลูกกรอกของวันนี้ของเราตัวอย่างจริงๆมันเป็นเรซินนะคะ คุณตะมีเรื่องเล่าอะไรบ้างเกี่ยวกับลูกกรอกที่ได้รับฟังมาหรือที่ได้เจอเอง
จริงๆลูกกอกเหล่านี้ครับ เหมือนเด็กครับ ถ้าเอาที่เคยเจอเจอมา
อืม
ก็อย่างถ้าสมมุติว่าเราเอาไว้เอาเขาไว้ในห้อง และในห้องเราอาจจะมีกุมารทองด้วยหรืออะไรด้วยเงี้ย
อืม
ตอนกลางคืนเราอาจจะได้ยินเสียงแบบเหมือนเด็กเล่นกันอยู่ในห้องเนี่ยครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยเรามีเฉพาะตุ๊กตาทองอาจจะไม่มีเสียงใครวิ่งออกมาเล่น หรือว่าไม่มีเสียงคนเล่นอยู่ในห้อง แต่พอมีลูกกอกเข้ามาด้วยเนี่ย มันอาจจะมีเสียงคนเล่นบ้างที่แบบเหมือนเด็กเล่นนะครับ ไม่เหมือนคนโตเล่นนะนะ
อืม
เหมือนเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นกันอะไรเงี้ยบ้าง ได้ยินเป็นเสียงแมว อ่า ผมอาจจะได้ยินเป็นเสียงเหมือนเด็กร้องนี่แหละ แต่มันก็ได้ยินเป็นเสียงแมวร้องนี่อยู่ในห้องอะไรเงี้ย แต่ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แมวแน่นอน
อืม
อืม ซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างอื่นนอกจากลูกกอก ก็จริงๆแล้วเนี่ย อ่า ลูกกอกเนี่ยมีหลายๆคนครับที่ที่เล่าให้ฟังเนาะ เอาเคสนี้เลยนะ มันก็คือเหมือนน้องชายเขาเนี่ย อ่า มีลูก
อืม
เสร็จแล้วอ่ะ ลูกเขาเสียชีวิต
อืม
ด้วย ด้วยตัวที่น้องชายเขาเนี่ยรักลูกแล้วก็ไม่อยากเสียลูกไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเก็บร่างไว้ พอเก็บร่างไว้ปุ๊บเนี่ย ก็เหมือนกับว่าร่างอ่ะค่อยๆแห้งลง แห้งลง แห้งลง แล้วในบ้านเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันเหมือนกับว่ายังมีน้องเขาอะอยู่
ยังอยู่เหรอเออ
อ่า ยังมีน้องเขาอยู่ คือใช้ ใช้ชีวิตเหมือนแบบมีน้องเขาอยู่เลยอะ แต่จริงๆแล้วก็คือไม่ ไม่มีแล้ว
อืม
จนวันหนึ่งพอน้องเขารู้สึกไม่ค่อยสบายหรือป่วยอะ ทางพี่สาวเขาก็เลยไปขอเอา
น้องมา
หลานอ่า เอาน้องหรือหลานมา
เออเออ
มาดูแลแทน หลานก็จะมาอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งในทุกๆวันเนี่ยก็จะเหมือนเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ก็จะเหมือนมีเด็กมาเล่นมาวนอยู่รอบๆตัวเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
จนวันหนึ่งเขามี เอ่อ พระรูปหนึ่งมาแล้วก็บอกว่าน้องเอาไปแล้วนะ
อืม
แต่ว่าด้วยความผูกพันที่เขายังรู้สึกว่าน้องยังไม่น่าจะไปยังอยู่อะไรเงี้ย เขาก็เลย อ่า ให้ผมมาช่วยดูหน่อยว่าเป็นยังไง แล้วให้ช่วยแบบถ้าเป็นไปได้ ถ้าปลดปล่อยได้ก็ปลดปล่อยน้องเขาไป แต่ถ้าน้องเขายังไปไหนไม่ได้
อืม
ก็ให้เขาอยู่ตรงนี้จะได้ไม่ถูก เขาเรียกว่าวิญญาณมีความเชื่อนะ ว่าไม่อยากให้ดวงวิญญาณดวงอื่นเนี่ยมารังแกน้องเขาอะไรเงี้ย
อืม
ให้เขาอยู่ตรงนี้ดีกว่าประมาณนี้ครับ ก็เลยถูกส่งมา
มันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดดวงจิตของน้องเข้าไปภพภูมิอื่นแล้วจะมีสัมภเวสีที่เร่ร่อนอยู่แถวนั้นเข้ามาอยู่ในร่างของน้องแทน
จริงๆแล้วเป็นไปได้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเหมือนกับว่าความจำได้หมายรู้ของของจิตของเขาเนี่ย ถ้ามันยังไม่ได้มีการจุติในภพภูมิอื่นเนี่ย มันอาจจะถูกจุติจากสิ่งมีชีวิตกลายเป็นดวงวิญญาณหรือผีไปแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้มีการจุติในภพภูมิอื่นๆ จิตของเขาสามารถผูกพันกับสิ่งที่เป็นสัญญาความจำได้หมายรู้ของเขาว่าเนี่ยนี่คือร่างของเขาอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลามีสิ่งอื่นจะเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมี
อืม
ตัวของจิตเขาเนี่ยที่ยังคงค้างอยู่ในเนี้ยทำให้มันไม่สามารถเข้ามาได้เนี่ยครับ
อืม คุณตะฝากหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นของของขลังวัตถุมงคลที่ให้ผลเร็วให้ผลไว อยากได้มาบูชาครอบครองกัน
ครับ
ไม่แนะนำ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอางี้ดีกว่าว่าวัตถุมงคลใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับ มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเนี่ย บางทีอ่ะ ความเชื่อเชื่อว่ามันสามารถให้โชคให้ลาภหรือให้ในสิ่งที่ต้องการได้แต่บางทีเนี่ยการนำมันมาหรือว่าเอาวิธีการเอามันมาเนี่ยบางทีมันต้องไปเบียดเบียนคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรเอาความเชื่อของตัวเองไม่ควรเอาเอ่อความโลภหรือความหลงของตัวเองเนี่ยไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลใดๆก็แล้วแต่ถ้าจะเป็นวัตถุมงคลจริงๆ จะต้องไม่ส่งผลเสียกับใครเลยไม่ว่าจะเป็นผู้อื่นหรือตัวเราเองเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ เก็บหรือว่าไปหามาเพราะมันจะเพิ่ม ปริมาณของการไปเบียดเบียนผู้อื่นอย่างนั้นมากกว่าครับ
อืม อืมแล้วก็จะทำให้ดวงวิญญาณของเขาไม่สามารถไปสู่ภพภูมิอื่นได้
ใช่เขาก็ต้องเหมือนถูกสะกดไว้อยู่ในในตัวร่างที่เราเอามาบูชา ถ้าจะหาลักษณะแบบ ลูกกรอก หรือกุมารทองจริงๆผมแนะนำว่าเป็นตุ๊กตาทองจะดีกว่า
ก็คือแบบนี้ไปเช่าตามวัด
ใช่เพราะว่าจะใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องไป อ่าเอาของผู้อื่นที่เป็นตัวตนจริงๆมา จะดีกว่า
อืม
ครับ
และนี่ค่ะ รายการปลุกเสกนะคะก็ย้ำเสมอในทุกๆ อี พี ว่าเราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเป็นวิทยาทานไม่ได้เป็นการชี้นำให้ทุกคนไปหามาครอบครองค่ะขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตก่อนที่จะไปหาของพวกนี้เข้าบ้าน
ใช่ครับ